FC นุ๊ก ธนดลจริงหรอ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงขั้นขึ้นเทรนด์ X อันดับหนึ่งเลยคุณผู้ชม กับร้านที่ที่สุดในประเทศไทย และร้านที่ที่สุดในมุกดาหาร เรื่องมีอยู่ว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยได้จ้างงาน นักร้องหนุ่มนุ๊ก ธนดลไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ ต่อมาทางร้านได้มีการโพสต์เชิงดูหมิ่นแซะแรงเมื่อ 3 วันที่แล้ว เช่น ถามจริงๆ FC นุ๊ก ธนดล มีจริงไหม โชว์ให้หน่อยครับ เงียบมาก เงียบสุดๆ แฟนๆ ที่เห็นโพสต์ดังกล่าว ต่างก็อยากให้ออกมาขอโทษ แต่ทางร้านกลับมาโพสต์ในทำนองว่า ขอโทษต้องสะกดยังไง หายใจยังผิด จากพฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่เหมาะสม ทำให้แฟนๆ รวมพลังรักออกมาปกป้องศิลปินของตนจนเกิดเทรนด์อันดับหนึ่งนี้ขึ้น ซึ่งหลายคนก็อยากให้ออกมาขอโทษ รวมถึงอยากให้ตัวศิลปินนุ๊ก ธนดลออกมาใช้ข้อกฎหมายในการดำเนินความผิดนี้ จนตอนนี้ได้มีการประกาศยกเลิกแล้ว และทางร้านได้ออกมาโพสต์ขอโทษ และได้พักงานแอดมินที่โพสต์ดูหมิ่นไปแล้ว พร้อมกับร่อนจดหมายขอโทษ ทางร้านไม่มีสิ่งใดจะแก้ตัวขอยอมรับความผิดทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น และต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงกับแฟนคลับทุกๆ ท่านรวมทั้ง คุณนุ๊ก ธนดลมานะที่นี้ด้วย หวังว่าแฟนคลับทุกๆ ท่านรวมทั้ง คุณนุ๊ก ธนดลจะรับคำขอโทษจากทางร้านในครั้งนี้ ล่าสุดวันนี้ ผู้จัดการส่วนตัวนุ๊ก ธนดล เปิดเผยกับทีมข่าวในเอ็นเตอร์ว่า ทางทีมงานของนุ๊ก ธนดลทราบเรื่องแล้ว จึงได้สอบถามไปทางโบรกเกอร์ที่หางานให้ศิลปินทางแถบภาคอีสานไปแล้ว โดยร้านแจ้งโบรกเกอร์ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์ข้อความดังกล่าวลงเพจร้าน เพราะร้านมีแอดมินดูแลเพจหลายคน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้แฟนคลับของนุ๊กเกิดความไม่พอใจมาก โดยเฉพาะข้อความที่ไม่เหมาะสมว่าที่แอดมินโพสต์คำว่าเพลงใหม่ล่าสัตว์และอีกหลายๆ ข้อความ จนแฟนคลับได้ยกเลิกการจองไปดูโชว์ของนุ๊กที่ร้านดังกล่าวแล้ว ทางโบรกเกอร์จึงตัดปัญหาด้วยการยกเลิกโชว์ที่ร้านในวันที่ 24 พฤษภาคมเรียบร้อยแล้ว และโบรกเกอร์ก็ได้หาคิวโชว์ให้นุ๊กใหม่แล้ว จะไปโชว์วันที่ 24 พฤษภาคม แต่ที่จังหวัดขอนแก่นแทนซึ่งเหล่าแฟนคลับก็พร้อมไปให้กำลังใจกันแน่น ๆ เลย ทางผู้จัดการเองที่ได้คุยกับโบรกเกอร์ก็ไม่ติดใจอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะตอนนี้นุ๊กทำงานปกติ งานแน่นทุกวัน ไม่ได้เครียดอะไร ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจและ support น้องตลอดด้วย